ช่วง Kids ทันไอที อี พี นี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Digital Literacy กันว่าคืออะไร Digital Literacy คือการรู้ทักษะดิจิทัลโดยเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต และสื่อสังคมออนไลน์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ใช้ความรู้ด้านไอทีให้ได้มากกว่าแค่ความบันเทิง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมเพื่อเตรียมความพร้อมก้าวสู่ยุคต่อไปเสมอกับสิ่งที่ต้องกังวล เมื่อลูกของคุณกำลังเข้าสู่เทคโนโลยี โดยเฉพาะน้องๆที่กำลังเข้าสู่วัยเรียน และสำหรับเด็กวัย สี่ถึงสิบสอง ปี ลองมาเช็คดูกันว่ามี checklist อะไรที่ต้องเตรียมตัวและระมัดระวังกันบ้าง เมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีมากขึ้น เริ่มจากเวลาหน้าจอที่มากเกินไป ควรแบ่งเวลาให้ลูกของเราได้เล่นกับเทคโนโลยีบ้าง เพื่อให้พวกเขาเข้าใจปุ่มสัญลักษณ์และเริ่มใช้เทคโนโลยีเป็นเพราะถ้าเด็กๆไม่เคยแตะเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น iPad หรืออย่างอื่นเลย จะทำให้เขาเรียนช้ากว่าคนอื่น แต่ทั้งนี้ต้องมีขอบเขตในการใช้งาน โดยเฉพาะเราต้องเล่นไปกับลูกด้วยกัน เล่นเกมมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่สามารถให้ลูกของเราเล่นได้ แต่ต้องมีพื้นที่ให้เขา โดยต้องควบคุมเวลา คอยดูช่องที่เขาชอบ และไอดอลที่เขาสนใจ อย่างน้อยให้คำแนะนำ พูดคุยภาษาเดียวกันกับเขา หรือเราสามารถใช้เวลาเล่นเกมร่วมกับลูกได้ การทำแบบนี้ในยุคนี้ถือเป็นการหากิจกรรมร่วมกับเด็กๆได้ เพราะเกมสมัยนี้มีทั้งประโยชน์และสนุกอีกด้วย แถมยังจะช่วยให้พวกเขารู้ได้ว่าอะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ ทั้งนี้เพราะมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด ทักษะสังคมมีความเสี่ยงหรือไม่ เพื่อนที่น้องคบไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ มีลักษณะสังคมอย่างไร ช่องที่เพื่อนติดตามใน YouTube มีพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่ โดยเฉพาะคำพูด ถ้าไม่ดีก็ต้องแนะนำว่าดูได้เข้าใจได้แต่อย่าทำตาม เพราะมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง โดยการอธิบายแบบเหตุและผล เช่นช่องแคสเกมที่พูดหยาบคาย หรือมีช่องที่ติดตามแล้วเราตามไม่มีมารยาทในสังคม อาจจะค่อยตั้งคำถามกับเด็กๆว่า ดูได้นะ แต่ลองนึกดูว่าถ้าลูกมีช่อง YouTube และพูดจาหยาบคาย เมื่อผ่านไปสิบปี ลูกได้เป็นคนใหญ่คนโตเป็นเจ้าของธุรกิจ ลูกอยากให้คนอื่นมองลูกเป็นแบบไหนบ้าง ความปลอดภัยของอินเทอร์เน็ต เคยมีข่าวเด็กนักเรียนเอาบัตรเครดิตของพ่อแม่มาสมัครซื้อไอเทมเกม ทำให้หมดเงินจำนวนมหาศาล และคุณรู้หรือไม่ว่าการบันทึกรหัสบัตรเครดิตอัตโนมัติบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วเราจะไว้อินเทอร์เน็ตได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องข้อมูล ทั้งนี้อยากให้ผู้ปกครองลองดูพฤติกรรมของลูกบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะข้อมูลส่วนตัวและการเงิน เพื่อดูว่าเขามีความเข้าใจเรื่องของความปลอดภัยได้เป็นอย่างไร ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อว่ายังมี checklist อะไรที่ต้องเตรียมตัวและระมัดระวังกันบ้าง เมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีมากขึ้น